สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูวิวในวิชาสังคมศึกษาป ห้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูวิวนะจ๊ะ ในวิชาสังคม สายชั้นป ห้า อี พี สอง ตบมือสุดยอดสุดยอดโอ้ดีเจโซเดียมสุดยอดเลยอ่ะคราวนี้ก่อนจะเรียนของครูครูให้เวลาสองนาทีเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วเรามาเรียนวิชาสังคมกันสองนาทีสองนาทีแม่มาแม่
คนบางทีเอาแต่เป็นเงินเงินทองก็ไม่หานะเธอบอกมันดูไม่ดีแต่ชอบคนเธอนะมีฐานะ
สวัสดีลูก
ไม่เอาตังค์ดูแลดูดีมันถูกกันหาเฮ้ย
สมุดพร้อมปากกาน้ำเงินพร้อมปากกาแดงพร้อม
ไม่ทำอะไรดีนอกจากดื่มและไม่พาเดินไปจนเทไม่ไม่ยังอยู่กับของเดิมไอ้หนุ่มลูกหนุ่มสปอร์ตเป็นไม่ถูกใจยังไปเชื่อคนอื่นมีนักธุรกิจนักต่อยจะมีอาหารไม่เกิน
อ้าวเรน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  อ้าว ก่อนเข้าเรียนก่อนเข้าเรียนครูขอมุกนิดนึงครูขอแบบว่ามีมุกเสี่ยวนิดนึงเขาบอกว่าครูอ่ะไม่กลัวหรอกโควิดกลัวหนูไม่ติดเรียนสังคมกับครูมากกว่า เออดีสาวดีแล้ววันนี้ อี พี แรกเราทดลองลูกดีเจโซเดียมบอกว่าลองก่อนอย่างวันนี้ดีเจโซเดียมมาเต็มเลยอ่ะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนจะเรียน ก่อนจะเรียนครูขอทบทวนส่วนสิ่งที่เรียนไปก่อนของ อี พี ที่หนึ่งหนูจำได้หรือเปล่าว่า อี พี ที่หนึ่งเราเรียนเรื่องอะไรไป อ่ะถูกต้องศาสนาศาสนาหมายถึง สองนาทีสองนาทีศาสนาหมายถึงอะไร เป็นบัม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  ศาสนาหมายถึงถูกต้องฟรีถูกต้องยาย่าถูกต้องคำแพงอ่าครูเริ่มจำชื่อได้แล้วเออศาสนาหมายถึงลัทธิความเชื่อของมนุษย์ถูกต้องจำเลยนะออกสอบร้อยเปอร์เซ็นต์นะหรือหมายถึงหลักธรรมเกี่ยวกับบุญบาปนั่นเอง วันนี้ครูดีจังเลย เอ้ามา <laughs> ชอบมากเลยคราวนี้จำได้หรือเปล่าว่ามรดกทางด้านวัฒนธรรมแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะ สองประเภทถูกต้องลูกด้านแรกคือด้านรูปธรรมจับต้องได้จับต้องได้ประแดบประแดบจับต้องได้ประแดบประแดบ <laughs> ชอบชอบจับต้องได้ใกล้กันหนึ่งเป็นมรดกทางด้านจิตใจนั่นเอง เอ๊ะยังไงวะ <laughs> อ้าวมาดู อันแรกลูกวัดล่องขุ่นอ่ะดูสิลูกว่าเป็นมรดกทางด้านจิตใจหรือรูปธรรม คำตอบคือ อันนี้ว่า ดีเจอยากเปิดเองแล้วเนี่ย อันนี้ดีเจอยากเปิดเองแล้วแล้วครูต้องเล่นไปตามน้ำนะลูกเดี๋ยวมันจะไม่ตรงสคริปต์กัน เอ้าวัดล่องขุ่นคืออะไรมรดกทางด้านรูปธรรมถูกต้องลูกอีกอันหนึ่งทำบุญตักบาตรมรดกทางด้านอะไรจ๊ะ อ่าถูกต้องด้านจิตใจนั่นเอง ต่อมา มาดูลูกปล่อยปลาปล่อยปลาเป็นมรดกทางด้านอะไร อ่าจิตใจหุยเก่งแล้วนะเนี่ย ขนาดไม่เจอกันคุณยังเก่งขนาดนี้สู้ไปด้วยกันนะลูกนะเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะลูกต่อมาปราสาทละลูก ปราสาทเป็นอะไรนะ อ่าถูกต้องด้านรูปธรรมเพราะไหมจับต้องได้ใช่ป่ะเราเห็นเราจับต้องได้ต่อมา รูปพระล่ะ เป็นอะไรนะลูกพระพุทธรูป อ่าด้านรูปธรรมถูกต้องและการไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ล่ะลูก อ่าถูกต้องคือด้านจิตใจนั่นเองเอาละคราวนี้ให้นักเรียนครูขออนุญาตลดตัวเองลงมานิดนึงก่อน อ่า อ่าครูตัวเล็กลงแล้วเห็นไหมจริงๆครูผอมนะตัวครูเล็กได้อ้วนได้ด้วยอ้าวมาดู อ้าวจะตายทั้งเป็นแล้วตอนนี้ <laughs> อ้าวหยิบสมุดสังคมขึ้นมาหนูแล้วเปิดหน้าที่นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนอ้าวเร็วเปิดเลยเปิดเลย เอ้า
รักที่เธอและเธอใจมันเพ้อกับหลุมและเพ้อกับ
หลงรักเธอแต่แรกเจอแต่เรายังไม่เคยเจอกันเลยนะลูกนะ
ไม่มาไม่เธอจะคิดมาแต่สักนิดเป็นคนมันคิดเป็นคู่ชีวิตไม่ต้องให้ฉันมีสิทธิ์มากมาย
นี่ครูมีสิทธิ์ไหมลูก
อะไรจะน่ารัก
รักขนาดเนี้ย
จะมีเวทมนต์ให้ดล
อ้าวมาพร้อมเลยดีกว่า อ้าวพร้อมตรวจหรือยังการตรวจหนูไปหยิบปากกาแดงมาเลยนะลูกนะข้อไหนถูกหนูติ๊กเครื่องหมายถูกข้อไหนผิดหนูกากบาทข้อผิดแล้วก็แก้ข้อที่ถูกต้องนะคะลูกข้างหลังนะมาข้อที่หนึ่งถามว่าในสมัยก่อนสถานที่ใดเป็นสถานที่การศึกษาเล่าเรียนคำตอบคือ คำตอบคือ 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 วัดถูกต้องวัดวัดสมัยก่อนไม่มีโรงเรียนไม่มีห้องสมุดไม่มีบ้านวัดจึงเป็นสิ่งเดียวที่เป็นที่ศึกษาเล่าเรียนนะลูกนะต่อมา <clears throat> ข้อที่สองศาสนาหมายถึงอะไรอ้าวอ้าว ยกเบาๆได้นะลูก <laughs> อ้าวศาสนาหมายถึงอะไรคำตอบคือ ถูกทุกข้อใช่ลูกเพราะว่าหมายถึงลัทธิความเชื่อของมนุษย์ หลักธรรมเกี่ยวกับบุญบาป ลัทธิพิธีที่กระทำตามความเห็นหรือตามคำสั่งสอนในความเชื่อนั้นๆนั่นเอง แค่เธอส่งยิ้มมารู้ไหมใจฉันมันวาย เป็นคนใจไงอ้าวข้อสามลูกอ่ะคุณโดนเรื่องเวลาลูก พระพุทธศาสนาสอนให้ ชาวพุทธเชื่อมั่นในเหตุและผลยกเว้นข้อใดยกเว้นข้อใด คำตอบคือ ข้ององูโลกถูกต้อง เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถล้างบาปในแม่น้ำซึ่งศาสนาพุทธไม่ได้ ให้เหตุผลในข้อนี้นะลูกแต่จะเป็นพวกศาสนาพราหมณ์ฮินดูจะเป็นส่วนใหญ่นะคะที่เขาเชื่อว่าอาบน้ำในแม่น้ำคงคาสามารถชำระบาปต่างๆของเขาได้นะคะอ่ะข้อสี่ลูกข้อไหนไม่ใช่คำสอนของพระพุทธศาสนา ข้อไหนลูกข้อไหนลูก อ่าถูกต้องเขาบอกว่าไม่ใช่ก็คือข้ององูความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวไม่ใช่นะพระพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นคนดีนะจ๊ะต่อมาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาสอนให้คนเป็นอย่างไรนะเมื่อกี้ครูเฉลยไปแล้ว อ่า ถูกต้องสอนให้คนเป็นคนดีถูกต้องลูกต่อมาศาสนาใดเก่าแก่ที่สุดในโลกเลยใครรู้บ้าง อ่าถูกต้องคำตอบคืององูศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะต่อมาข้อเจ็ดถามศาสนาพุทธถือกำเนิดที่ประเทศใด one two three คำตอบคือ ประเทศอินเดียจ้าสดึงดึงดึงนะจ๊ะข้อที่แปดศาสนาใดในปัจจุบันถือกำเนิดมากที่สุดในโลก คำตอบคือ ศาสนาคริสต์โลกถูกต้องนับถือมากที่สุดในโลกนะข้อที่เก้าเลยถามต่อเลยว่าอีกสองปีข้างหน้าศาสนาใดจะมีคนนับถือมากที่สุดในโลก อ่าคำตอบคือศาสนาอิสลามนั่นเองใครถูกติ๊กถูกใครผิดแก้ข้อที่ถูกเลยนะลูกนะ ข้อที่สิบลูกข้อสุดท้ายหลักธรรมใดเป็นหลักธรรมแรกในพระพุทธศาสนา คำตอบคือ อริยสัจสี่ลูกถูกต้องใครได้เต็มสิบ ข้อเขียนเลยสิบคะแนนเต็มใครได้เก้ายกมือหน่อย แปดละแปด เจ็ดละ หก ห้า เอ้ามันเป็นแค่การเริ่มต้นไม่เป็นไรใครได้น้อยกว่านี้ไม่เป็นไรแต่หลังเรียนต้องได้คะแนนอย่างน้อยหกคะแนนขึ้นไปโอเคไหมสัญญากันนะโอเคสัญญากันมาคราวนี้เรามาขึ้นเรื่องที่เรียนวันนี้เลยหนูเขียนวันที่ย่อเป็นวันที่ยี่สิบสามมิยอหกสี่หน้าเส้นสีแดงเหมือนเดิมนะลูกนะแล้วขึ้นเลยพระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทย เป็นหลักอะไรบ้าง อ่าหนูดูเลยเขาบอกว่าการพัฒนาด้านด้านกายภาพและด้านสิ่งแวดล้อมพระพุทธศาสนามีคำสอนที่เป็นเป้าหมายเพื่อการพัฒนากาย จิตใจนะคะและสภาพแวดล้อมต่างๆให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขอ้าวหน้านี้จดลงไปเลย จดเยอะหน่อยนะวิชาครูแต่เชื่อเถอะลูกว่าทุกสไลด์ที่หนูจดออกสอบร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกแล้วนะจ๊ะ อ้าว เอ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ อ้าว อ่ะอันนี้ต่อลูกหลักธรรมที่เป็นการพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างอันวันนี้จดน้อยนะมีอะไรบ้างหนึ่งภาวนาสี่ภาวนาสี่มีอะไรบ้างหนึ่งกายภาวนา สองศีลภาวนา สามจิตภาวนาและสี่คือปัญญาภาวนาครูจะบอกหนึ่งอย่างหลักธรรมในพระพุทธศาสนาไม่ยากอย่างที่คิดหนูจำไว้ว่าข้างหลังลงด้วยเลขอะไรเท่านั้นคือข้อที่เขามีอย่างเช่นภาวนาสี่มีสี่ข้ออิทธิบาทสี่มีสี่ข้อ อริยสัจสี่ก็มีสี่ข้อเก่งมากอ้าวครูแล้วไตรสิกขาล่ะ ไตรแปลว่าอะไร อ่าไตรแปลว่าสามแสดงว่ามีกี่ข้อ สามข้อหลักธรรมไม่ยากจำง่ายๆนะจ๊ะข้างหลังลงท้ายด้วยเลขอะไรก็มีเท่านั้นข้อง่ายไหมครูบอกเทคนิคไปแล้วนะอ่ะมาดูกายภาวนาคืออะไรคือการทำกายของเรา ให้เป็นประโยชน์นะคะศีลภาวนาคือการฝึกธรรมะเอ่อให้อยู่ในระเบียบวินัยจิตภาวนาคือฝึกจิตของตัวเองให้แข็งแกร่งแข็งแรงนะจ๊ะปัญญาคืออะไรความคิดใช่ไหมลูกก็คือฝึกความคิดของตัวเองให้เป็นระบบระเบียบนั่นเองนะคะ อ่าเสร็จยัง อ้าวไปต่อไม่รอแล้วนะแต่เอามาแล้วไตรสิกขาไตรแปลว่าอะไรนะเมื่อกี้เราคุยกัน ถูกต้องไตรแปลว่าสามมีทั้งหมดกี่ข้อสามข้อแน่นอนไตรสิกขามีอะไรบ้างศีล สมาธิและสุดท้ายคือปัญญาถูกไหมลูกศีลคืออะไรกายวาจาของเราสมาธิคืออะไรจิตใจปัญญาคือความคิดง่ายไหม สังคมไม่ได้ยากเลยถ้าหนูจับจุดได้ทำได้แน่นอนนะคะอ้าวไปต่อ อริยสัจสี่มีกี่ข้ออ้าวเดาเออเก่งมากมีสี่ข้อถูกป่ะมีอะไรบ้างทุกข์ สมุทัย นิโรธแล้วก็ มรรคถูกต้องทุกข์คืออะไรทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจสมุทัยคืออะไรสาเหตุของการเกิดทุกข์นั้นๆนิโรธล่ะคือความดับทุกข์นะคะมรรคคืออะไรข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์คือข้อแก้ไขนั่นแหละเพื่อจะดับทุกข์นั้นนะคะแล้วจำไว้เลยนะครูมีสีเหลืองๆให้หนูเห็นเลยนะสไลด์นี้ออกสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำอีกครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไร หลักธรรมแรกในพระพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่อันนี้หนูต้องจำไว้เลยนะคะออกสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะลูก เอาละไปต่อเลยนะใครไม่ทันหนูพอดไว้นะกดสต็อปไว้แล้วหนูก็จดลงไปนะลูกนะต่อหลักธรรมที่เป็นแนวทางนะคะการพัฒนาจิตใจก็จะมีดังนี้ก็คือหลักโอวาทสามนะคะอ่ะโอวาทสามให้ทายมีกี่ข้อ เก่งมากมีสามข้อถูกต้องลูกก็คือการไม่ทำความชั่ว สองคือการทำความดีและสามคือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นั่นเองยากไหม เออไม่เห็นยากเลยใช่ไหมแต่จดเยอะนิดนึงเนาะเออไม่เป็นไรเนาะให้ให้อภัยครูวิวแล้วกันเนาะอ้าวการบ้านลูกวันนี้อุ้ยวันนี้จบแล้วนิดเดียว การบ้านคืออะไรให้นักเรียนยกตัวอย่างสถานการณ์ปัญหาของตนเอง โดยใช้หลักธรรมอริยสัจสี่ในการแก้ปัญหามาคนละหนึ่งปัญหา ยากแค่หนึ่งปัญหาเองดูซิเรามีปัญหาอะไรแล้วจะแก้ยังไงแอบบอกก่อน มีตัวอย่างให้ดูโอเคไหมเออส่งวันที่สามสิบนะจ๊ะเอามาดูเลยตัวอย่างเช่น มา อ่าไม่ใช่มานาไม่ใช่เป็นพี่ของยาดาไม่ใช่นะลูกนะ มีนามีนาเป็นไข้หวัดแก้ปัญหาอริยสัจสี่ยังไงเขาบอกว่าทุกข์ทุกข์คืออะไร มีนาตัวร้อนเป็นไข้สมุทัยคือสาเหตุใช่ไหมสาเหตุที่มีนาเป็นไข้ก็คือวิ่งตากฝนวิ่งเล่นตากฝน นิโรธคือการดับทุกข์ก็คือมีนาหายไข้แล้วแต่มรรคคือข้อปฏิบัติก็คือแม่เนี่ยพามีนาไปหาหมอแล้วแม่ก็เตือนแล้วว่ามีนาอย่าไปตากฝนโอเคไหมข้อต่อมาอ่ะยกตัวอย่างครูวิวเลยครูขออนุญาตย้ายตัวเองได้ไหมลูกครูขอย้ายอยู่ข้างบนก่อนไปทับไก่เด็กคนนี้ก่อนปั๊บอ่ะ ครูวิวเป็นคนอ้วน อริยสัจสี่คืออะไรความทุกข์ก็คือครูวิวอะอ้วนตัวอ้วน สมุทัยคืออะไรสาเหตุของทุกข์ครูวิวคืออะไรก็ครูวิวชอบกินน้ำอัดลมชอบกินชาบูอย่างเงี้ยสุกี้ตีน้อยอย่างเงี้ยครูวิวชอบมากเลยเออนิโรธคือความดับทุกข์คือ ครูวิวก็จะผอมลงมรรคข้อปฏิบัติครูวิวจะผอมลงได้ก็ต่อเมื่ออะไรครูวิวลดน้ำอัดลมชาบูหมูกระทะสุกี้ตีน้อยแล้วก็หันมาออกกำลังกายนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งคนอ่ามาดูแจ็ค กะเกรดใช่ไหมเกรดตกลง การแก้ปัญหาด้วยอริยสัจสี่คืออะไรทุกข์ของแจ็คก็คือผลการเรียนของแจ็คเนี่ยตกลงสมุทัยสาเหตุของทุกข์คืออะไรแจ็คเอาเวลาเนี่ยไปเล่นแต่เกมไม่ยอมอ่านหนังสือ มรรคข้อปฏิบัติของการถึงทุกข์ก็คือข้อปฏิบัติในการแก้ไขคืออะไรแจ็คแบ่งเวลาเล่นเกมสามสิบนาทีอ่านหนังสืออีกสามสิบนาทีในทุกๆวันนิโรธคืออะไรแจ็คผลการเรียนดีขึ้นในเทอมต่อไป ตัวอย่างง่ายๆหนูลองคิดปัญหามาและหนูลองคิดว่าสาเหตุของการเกิดปัญหามีอะไร ปัญหาคืออะไร การแก้ไขคืออะไรแล้วพอแก้ไขเสร็จผลของมันอะคืออะไรแค่นี้เอง ไม่ยากใช่ไหมลูกพอทำได้นะถ้าไม่เข้าใจครูบอกแล้วทักในไหนในไลน์ถูกป่าวมีเบอร์ครูแล้วเนาะโอเค อ่ะ ครูวิวขอกลับมาตรงนี้นิดนึงพร้อมกับตัวที่ใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ยังอ่ะตัวใหญ่ตัวครูวิวมายังอ่ะวับมาแล้วอ้าว แล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนกับ อี พี สาม นะจ๊ะบ๊ายบายไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ อ้าว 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 ทางเป็นเราไม่ตายลูกเราต้องสู้ต่อไปครูฉีดยาแล้วครูฉีดยาแล้ว